นี่ครับเปิดน้ำลงอวนดักกุ้งนะครับ เดี๋ยวมาปิดน้ำแล้วดูกัน นี่ครับโอ้ล้วนๆ ปูม้าล้วนๆเลย อุ้ย
ได้สามสี่เอ้ยสิบโลยี่สิบโลหายไปได้เกลี้ยงเลย
อืม โห ตัวแล้ว ก็ทำการแช่ไว้แล้วครับ ป้องกันเนื้อไปทะเลหมดครับ นี่ครับเปิดน้ำลงอวนดักกุ้งนะครับ เดี๋ยวมาปิดน้ำแล้วดูกันว่าได้อะไรบ้าง ทำการปิดน้ำก่อนครับ จะได้อะไรบ้างไหม ดูท่าทางแล้วจะ ถักมาทางโขงหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยปู ปูจะสวนน้ำครับ ไล่ไปก่อน นี่ครับเห็นปูแล้วสองสามตัว เฮ้ยเหมือนจะมีปูม้าเยอะครับ ไล่ไปก่อน อุ้ยปู เฮ้ยปูหลายตัวเลย นะครับปูวิ่งลงมาตามน้ำหลายตัวเลย ทำไมไม่มีกุ้งมีแต่ปู โอ้ย เป็นเรื่องแล้ว โอ้ล้วนๆเลย โหย นี่ครับ ปูม้าล้วนๆเลย เอามีงูด้วย มีปูแป้นด้วย ปูแป้นก็เริ่มมาแล้ว เช้านี้ไปทางปูล้วนๆเลยครับ หลับ แล้วมันก็จะกัดกันใช่ไหมเนี่ย ไม่มีใบไม้เลยด้วย นี่ครับ โอ้ล้วนๆ ปูม้าล้วนๆเลย โอ้ย นี่ไง นี่ครับปูม้าล้วนๆเลย มีปูม้าปูทะเลอยู่ ไม่กี่ตัว แต่ที่แน่ๆเขากัดกัน มันหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยแบบนี้ นิ้วหลุดกล้ามหลุดหมดครับ แต่กุ้งเนี่ยหายไปครับ ปีนี้กุ้งหายไปแบบสนิทเลย น็อกน้ำวันนั้น หลังจากนั้นปูก็กุ้งก็หายไปเลย เออ เอ้ย ปูปูจะหนี ปูจะหนี ยังไงดีนะ ใส่ไปมันจะกัดไหมเนี่ย เดี๋ยวไปหาใบไม้ก่อนนะครับ ต้องให้ใบไม้ช่วย นี่ครับ ใช้ใบไม้ กันปูระหว่าง ปูทะเลกับปูม้าครับ เพราะปูทะเลแก้มไอ้กล้ามคมฝ่า เดี๋ยวจะกัดปูม้าตายครับ และปูม้าก็บางทีก็ จะกัดทำปูทะเลกล้ามหลุดด้วย อย่างเช่นตัวนี้เนี่ยกัดกันอยู่เนี่ย เป็นปูม้ากัดปูทะเลนะครับ กัดไม่ปล่อยเลย เนี่ย อะ เออ ไม่มีกุ้งเลย ว่าไม่มีกุ้งเลย มีแต่ปูม้า ไม่มีอ่ะ มันตายไงไม่รู้ว่ามันหายไปเฉยเลยอ่ะ ปีนี้กุ้งตายได้ไงวะเนี่ย ทำไรดักปูอ่ะ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวออกไปเลือกกันข้างนอกเลยไปให้แม่เลือก แย่เลย อุ้ย นี่ ปูม้าล้วนๆเลยครับ
เฮ้ยคืออะไรเนี่ยอืม
มาล้วนๆเลย
แล้วปูเลยอะมัด
แล้วปูเลมัดไปก่อนหมดแหละ เดี๋ยว มาทำการเลือกกันนะครับ นี่ครับ ปูม้า มีปูเลอยู่สี่ห้าตัว แต่กุ้งนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยครับ ไม่มีกุ้งเลย
ที่ครับลูก
ปูม้าล้วนๆปูม้าล้วนๆเลย ไม่คล่องเหมือนมืออาชีพแล้วนะ
เออ
ที่เขารัดกันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ ปุ๊บปั๊บเสร็จตัว <laughs> รีเหลงตะ
กุ้งอยู่ที่ได้สามสี่เอ้ยสิบโลยี่สิบโลหายไปได้เกลี้ยงเลย
อืม โหมันหมดจดจริงๆเลยนะ
เออก็มีเนี่ยเดี๋ยวมัน
เพิ่งเข้าใหม่ๆเดี๋ยวไปหายางเพิ่มก่อนยางน้อยหมด
อยู่ไปซื้อเลย
เฮ้ยแต่ตึงอยู่ฮะ
ก็แบ่งขายว่า
เนี่ยมันแบ่งขายมา นี่ครับ รัด ปูม้าครับ ปกติก็ไม่เคยรัดครับใช้แช่เป็นถุงๆไปเลย แต่ว่ามันก็เกิดการเสียหายครับ เพราะว่ามันจะแข็ง เวลาเราฟิตแล้วมันก็จะไปแข็งตัว ดึงกล้ามดึงอะไรกันหักหมดนะครับ
อืมน่าตัวใหญ่ๆโชว์ว่ะ
นี่เราลองทำใหม่ เดี๋ยวลองทำ
เอาไปคุมภายนี้เอาเลย
เป็น รัดแบบนี้ไปเลยครับบรรจุภัณฑ์ แบบที่มืออาชีพเขาทำกันนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะประกาศขายเป็นกิโลกิโลไปนะ
เก็บไม่เลยล้างน้ำก่อนเลยวะเนี่ย
นี่ไงแช่น้ำอยู่
ล้างรับล้างอะไรลงป้าก่อน
นี่ แสดงว่าคล่องกว่าพ่อเนี่ย
ไม่ได้ลวกหมดเหรอเนี่ยในตะกร้าเออ
นะ ต้องมัดแบบปูนี่ปูเลย
ว่า ไปมัดแบบปูเรไหม
ต้องมัดขาด้วยนิ้วอ่ะนิ้ว
โอ้ย
ต้องมัดตรงนี้แหละ
นิ้วลวกนิ้วด้วย
แล้วลองดูแบบ
ใช่เหรอเขามัดถึงนิ้วเลยเหรอ
เออไม่เขามัดอย่างนี้เนี่ยเหมือนปูเลเนี่ยเขามัดแบบมัดขนาดนี้
นิ้วอ่ะ
มันจะสวยไง
โอ้ ไม่ไหวอ่ะ
เดี๋ยวก็เป็นเดี๋ยวคล่องๆเดี๋ยวช้าเลยยังใหม่อยู่
ช้า เอาแบบนี้กัน เดี๋ยวต้องไปกู้ปูอีกไม่ได้กู้ปู
ไม่เอาแค่นั้นเองอะ แม่ว่าเขามัดนิ้วด้วยนะ
ไม่มัดนิ้วอะไรเขามัดอย่างนี้เลย
มัดแค่กล้ามอย่างเดียวเหรอ
อืมใครจะไปมัดนิ้วปูเขา
มัดแบบแผ่นโคเลย
เขาใช้แค่ยางเองนะ
เออแต่เขาจับเร็วเขา ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บถึงรถมัดกันน่ะ
อืม
เนี่ย
เออก็ใช้ได้มั้งน่ะอย่างเอกอะก็สวยแล้วน่ะ
อ้าว ขอซื้อป่ะเนี่ย
สวยเต็ง
ไอ้ ฟุก นี่ครับ ยังไม่สนิทเลยนะ ตัวนี้ยังสู้อยู่
โอ๊ยเครื่องดื่มเอาครับ
<coughs> สู้อยู่ ครับ ครับ นี่ จัดระเบียบ
เล็บมันไม่มี
ฮะ
เล็บมันไม่มี เล็บมันก็
นี่สวยงาม กระเด็นเนี่ย เลอะดินตัวนี้
อืม
เลอะโคลน นี่ครับที่มัดไว้หลายตัวแล้ว แล้วก็ทำการแช่ไว้แล้วครับ ป้องกันเนื้อไปทะเลหมดครับ ได้ทั้งหมดเจ็ดโลนะครับ แต่มีคนมาเหมาไปอย่างรวดเร็วเลย เลยไม่ได้มีสรุปให้ฟังนะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่อง Yin Yang story ด้วยนะครับ วุ่นก็ทำงานว่างก็ทำเรื่องครับ แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ